เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็นคนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ตาฉายนี่แกเป็นคนพิการมีแขนข้างเดียวมาแต่กำเนิด ตอนเป็นหนุ่มแกหน้าตาดี แต่เพราะความพิการก็เลยไม่มีสาวคนไหนสนใจ ในสมัยนั้นมีแต่คนทำไร่ทำนาเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้ามือเท้าพิการก็ไม่ค่อยจะมีใครเขาอยากได้ไปเป็นคู่ พ่อแม่เขาก็คงไม่พอใจที่จะให้ลูกสาวมารักใคร ตาฉายนี่เป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้อง4 คน แกเป็นลูกชายคนเดียว ถึงแกจะมีแต่แขนซ้าย ไม่มีแขนขวา แต่ตาฉายแกก็เป็นคนขยัน แกใช้ทั้งมือทั้งเท้าเวลาจะผูกเชือกหรือว่าทำอะไรที่ต้องใช้มือ บางครั้งแกก็ใช้ปากช่วย ตอนนี้ตาฉายแกแก่มากแล้ว ฟันฟางก็ไม่เหลือ แต่ก็มีลูกหลานของพวกพี่ๆนะคอยมาส่งข้าวส่งน้ำไม่ต้องลำบากอะไร พวกพี่ๆก็รักตาฉายกันทุกคนพ่อแม่น่ะตายไปนานแล้ว แถวบ้านแกรู้กันทั่วว่าตาฉายแกระลึกชาติได้ ตอนที่แกพูดได้ใหม่ๆแกจะพูดกับพ่อแม่ว่าคิดถึงอุไรกับลูก พอได้3 ขวบ แกก็บอกว่าขอไปหาอุไรที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง พ่อแม่และพี่สาวคนโตก็ถามว่าอุไรน่ะเป็นใคร ตาฉายก็บอกว่าอุไรเป็นเมียผมกำลังท้องอยู่ผมก็ต้องมาตายจากเพราะไข้ป่า ไปล่าสัตว์กับเพื่อนในป่าก็เลยติดไข้ป่ามา ตอนนั้นนะอุไรท้องได้6 เดือน ตัวเองมีชื่อเดิมว่านายเยี่ยม เคยล่าสัตว์มานับไม่ถ้วน แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีลิงตัวหนึ่งพลัดมาในไร่มันมาหักข้าวโพดราบเป็นหน้ากลอง กินบ้างทิ้งบ้าง ตาฉายในตอนนั้นก็โมโหมากข้าวโพดกำลังจะหักขายได้ ลิงมันก็หักต้นข้าวโพดไปหลายสิบต้น แกก็เลยเอากล้วยใส่กรงที่ช่วยกันทำกับเพื่อนเป็นกรงไม้ไผ่ ลิงตัวนั้นมันก็ติดเข้าไปอยู่ในกรง ตาฉายมาดูตอนบ่ายก็เห็นว่าลิงนั้นอยู่ในกรงก็สะใจ แกก็เอามือจับกรงที่กำลังคิดว่าจะจับลิงตัวนี้ยังไงหรือว่าจะเลี้ยงไว้ เสร็จแล้วก็บอกให้เพื่อนช่วยกันจับมัดไว้ก่อนจะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน ขณะที่ยืนคุยกันอยู่เจ้าลิงตัวนั้นก็ยื่นมือออกจากร่องของกรงไม้ไผ่ กระชากตรงแขนตาฉายอย่างแรง ตาฉายเจ็บมากแล้วก็โมโหลิง ลิงยังไม่ทันชักมือกลับเข้าไปในกรงตาฉายจับมือมันไว้แล้วใช้มีดที่ถือติดมือมาทุกครั้งที่มาไร่ ฟันมือลิงขาดเกือบถึงโคนแขนมือมันหล่นลงพื้น มือมันยังกระดุกกระดิกอยู่กับพื้นลิงนั้นส่งเสียงร้องเลือดสาดทีเดียว เพื่อนตาฉายก็บอกว่าโธ่ไอ้เยี่ยมมึงใจดำเหลือเกินฟันมันทำไม ตาฉายก็เปิดกรงให้มันออกไปลิงก็วิ่งเข้าป่าไปทั้งที่แขนขาดไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง ตาฉายคิดว่าคงจะเป็นเวรกรรมชาตินี้ถึงได้มีแขนข้างเดียว เมื่อพ่อแม่ทนรบเร้าไม่ไหวก็พาตาฉายไปบ้านผู้หญิงที่ชื่ออุไร เมื่อตาฉายไปถึงก็พบกับผู้หญิงคนที่ว่านั้นชื่ออุไรนั่นแหละ ตาฉายก็ดีใจมากร้องเรียกบอกอุไรพี่กลับมาแล้ว อุไรหันมาก็บอกว่านี่ลูกใครอ่ะน่ารักจัง พ่อก็บอกว่าลูกฉันเอง อุไรถามว่าเด็กรู้จักเธอได้ไง ตาฉายก็บอกว่าอุไรนี่พี่เยี่ยมไงล่ะพี่เกิดใหม่แล้วชื่อฉาย พี่คิดถึงอุไรกับลูกเหลือเกินลูกเราอ่ะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย อุไรนี่น้ำตาไหลอาบแก้มทีเดียว นี่หนูพูดจริงเหรอว่าเป็นพี่เยี่ยมตาฉายก็บอกจริงสิ ชาติก่อนเนี่ยพี่เป็นไข้ป่าตาย ตอนที่อุไรท้องลูกของเราอยู่พี่ไม่รู้หรอกว่าพี่ตายเป็นนานแค่ไหนถึงมาเกิดใหม่ อุไรก็ดึงร่างตาฉายในวัยเด็กเข้าไปกอด เรียกพ่อตาแม่ยายมาดู และบอกให้พ่อไปเรียกลูกที่กำลังเล่นลูกข่างอยู่กับเพื่อนมาหาเป็นลูกผู้ชาย ส่วนพ่อแม่ตาฉายหรือว่าตาเยี่ยมนั้น ป่วยตายไปตั้งแต่ตาเยี่ยมยังเด็กๆตาเยี่ยมหรือว่าตาฉายก็อยู่กับย่าแต่ย่าก็ตายแล้ว เมื่อทุกคนสอบถามจนได้ทราบความจริงก็บอกให้เด็กชายชาติมาไหว้ตาฉายที่เกิดใหม่ บอกว่าเป็นพ่อในชาติที่แล้ว เด็กชายชาติก็ไหว้อย่างงงๆ ตอนนั้นเด็กชายชาติอายุ8 ขวบก็แสดงว่าตาเยี่ยมตายไปไม่นานก็มาเกิดเป็นตาฉาย เพราะว่าเด็กชายชาตินี่อายุมากกว่าตาฉาย5 ปี ตาฉายร้องไห้จับมือเด็กชายชาตินั่นทุกคนก็ตื้นตันใจที่รู้ว่าตาเยี่ยมมาเกิดใหม่ แต่อุไรบอกว่าพี่เยี่ยมทำใจตัดใจจากชาติที่แล้วเถอะนะ ตอนนี้อุไรมีสามีใหม่แล้วตอนนี้เขาหักข้าวโพดที่ไร่อยู่เขาออกไปแต่เช้าวันนี้อุไรไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้ไปหักข้าวโพด ตาฉายก็พยักหน้าบอกว่าเข้าใจ แต่จะให้ตัดใจไม่รักลูกไม่รักอุไรนี่คงเป็นไปไม่ได้ ถึงจะเกิดมาใหม่ในชาตินี้แต่เมื่อยังจดจำเหตุการณ์ในชาติที่แล้วได้ก็ยากที่จะตัดใจถึงอุไรจะมีคนใหม่ตัวก็ยังรักแล้วก็ขอให้อุไรมีความสุขกับครอบครัวใหม่ ขอแค่ให้ตัวนั้นได้มาพบกับลูกบ้างก็พอ อุไรสังเกตเห็นว่าภายในเสื้อแขนยาวข้างขวามันไม่มีแขนมีแต่ ข้างซ้ายอุไรก็ตกใจพี่เยี่ยมนี่พี่ไม่มีแขนขวาเหรอพี่ ใช่กรรมที่พี่ฟันแขนลิง มันคงอาฆาตพี่กว่ามันจะตาย มันคงจะทรมานมากเลือดคงออกหมดตัวอุไรสอนลูกด้วยนะว่าอย่าทำบาปทำกรรมกับสัตว์ หรือว่าทำกับคนก็แล้วแต่ให้ยึดมั่นทำแต่สิ่งที่ดีเกิดชาติหน้าจะได้มีร่างกายครบ32มีความสุขความเจริญ เมื่อพูดคุยกันจนตาฉายเป็นที่พอใจก็ลากลับ แล้วก็บอกว่าเมื่อพ่อแม่มีเวลาจะมาหาใหม่เมื่อโตกว่านี้ ก็จะมาเอง ถึงตาฉายจะพิการแต่พ่อแม่ก็รักตาฉายมากพูดว่าดีนะที่ตาฉายไม่มีพ่อแม่ในชาติที่แล้ว ทุกคนตายไปหมดไม่งั้นตาฉายคงจะต้องรักพ่อแม่ในชาติที่แล้วแล้วก็คงจะยังผูกพัน แล้วก็อยากจะมาอยู่บ้านเดิมแน่ๆตาฉายวัย3 ขวบ เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าผมก็รักทุกคนละ ผมก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ในชาตินี้จะกตัญญูกับพ่อแม่ทั้งสองชาติแต่พ่อกับแม่ในชาติที่แล้วนะบุญน้อยจากไปก่อน หลังจากวันนั้นตาฉายก็ขอให้พ่อแม่พามาหาอุไรกับลูก 2-3 เดือนครั้งหนึ่ง เมื่อลูกชายของตาฉายบวชอุไรก็ให้ตาฉายสะพายบาตรในวันแห่นาคตาฉายก็ปลื้มใจมาก ลูกชายก็ได้กราบพ่อที่อายุน้อยกว่า ตาฉายน้ำตาไหลตอนที่ได้ปลงผมนาค อุไรมีลูกใหม่เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งห่างกับลูกคนโต9 ปี ปีพ.ศ. 2500 พ่อของตาฉายก็เสียชีวิตโดยโรคชรา อีก2 ปีถัดมาแม่ก็ตายไปอีกคนแต่สิ่งที่ตาฉายเสียใจมากก็คือ ตอนที่ในชาติลูกชายในชาติที่แล้วเนี่ยขับเรือไปส่งพ่อเลี้ยงไปหาหมอในเมือง มีเรือด่วนแล่นมาก็ทำให้เกิดคลื่นแรงเรือ2 ตอนที่แล่นมาเรือที่ชาติขับมาเกิดล่มกระแสน้ำแรงทำให้ชาติกับพ่อเลี้ยงจมน้ำเสียชีวิต ตาฉายเสียใจมากอุไรก็ตรอมใจเป็นอย่างมาก ปี 2508 อุไรก็เสียชีวิต ตาฉายได้รับความเสียใจอีกครั้งหนึ่งพวกพี่ๆก็บอกว่าสวรรค์ไม่น่าจะให้ตาฉายระลึกชาติได้เลย จิตใจที่ผูกพันกับชาติที่แล้วมันทำให้ตาฉายเสียใจกับการสูญเสีย ของผู้ที่ตาฉายเคยรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตาฉายในชาตินี้กินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ตั้งแต่เด็ก ถึงจะมีแขนข้างเดียวแต่ตาฉาย ก็มีจิตใจน้อมนำในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ผิดศีลข้อไหนเลยทั้ง5ข้อ แกมักจะสอนหลานๆทุกคนให้ทำดี ถึงปัจจุบันตาฉายจะเสียชีวิตไปแล้ว คุณนาทีหลานชายก็จะเล่าเรื่องของตาฉายให้หลายๆคนได้ฟังเสมอ ตาฉายในวัย 84 นอนหลับตายไปเฉยๆไม่เคยเจ็บป่วยให้ลูกหลานลำบาก ไม่เคยเป็นภาระของใคร ข้าวกับมะม่วงกับกล้วยกับแตงโมแกก็กินได้ แล้วก็ไม่เคยยุ่งยากอะไรคนที่รักและอาลัยตาฉายลูกหลานทุกคนรักตาฉายไม่ลืมที่จะตักบาตรข้าวสวยกับผลไม้ให้แกเสมออธิษฐานว่ามาเกิดชาติหน้าขอให้ตาฉายมีแขนครบสองข้าง เพราะชาตินี้ตาฉายก็ทำบุญให้ลิงตัวนั้นอยู่เสมอเสมอครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญ วันนี้ พูดถึงว่า ตลาดสดเนี่ยท่านผู้ฟังโดยมากจะ จัดแบ่งโซนตามความเหมาะสมของสินค้าพวกของแห้งก็อยู่ในโซนของแห้งของสดก็รวมอยู่กับพวกของสด แม่บ้านผู้เชี่ยวชาญในการช้อปปิ้ง ถึงแม้ไม่เคยจะแวะไปจ่ายตลาดไกลบ้านเลยแต่ถ้าจำเป็นต้องไป แค่ก้าวเดินไปถึงหน้าตลาดก็จะรู้ทันทีว่า สินค้าที่ต้องการซื้อน่ะจัดไว้โซนไหนแล้วก็เป็นส่วนใดของตลาด มี ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางเพนสิริเพื่อนบ้านเขาเรียกยายริ ยายรินี่นิยมจ่ายตลาดด้วยตัวเองเพราะไม่ไว้ใจลูกจ้างมาแต่ไหนแต่ไร ว่ากันว่าตอนมีครอบครัวใหม่ๆเผลอทำตัวเป็นคุณนายซะหน่อยโดนลูกจ้างคดโกงค่ากับข้าว จนเงินเดือนผัวชักหน้าไม่ถึงหลัง นับแต่นั้นเป็นต้นมา นางริก็ออกเดินตลาดจ่ายกับข้าวเอง จนรู้ราคาขึ้นลงของสินค้าทุกชนิด พ่อค้าแม่ขายจะมาเล่นตุกติกกับราคาสินค้าไม่ได้เลยเพราะยายริรู้ราคากลาง ว่าตลาดอื่นเขาขายกันยังไงรู้แม้กระทั่งว่าสินค้าบางอย่างเหตุใดถึงได้ขาดตลาด การกระทำของยายริก็ช่วย ประหยัดทรัพย์ให้ครอบครัวเดือนหนึ่งหลายตังค์ เมื่อครอบครัวเริ่มมีอันจะกินยายริก็มักจะโฉบไปทางโซนขายปลาดุกปลาช่อนปลาทะเล ซึ่งเป็นกับข้าวชั้นดีราคาแพง ครอบครัวไหนมีปลาขึ้นโต๊ะกินข้าวเกือบทุกวันก็ถือว่าเงินหนามากนะ ยายริก็เลยซื้อปลาไปปรุงเป็นอาหารเสมอ ปลาที่ซื้อจะต้องสดใหม่จากแม่น้ำลำคลองและทะเล ไอ้ชนิดที่นอนหายใจพะงาบพะงาบจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่ไม่เอา นิ่งหยุดหายใจนอนตัวแข็งทื่อตาขุ่นขาวนี่ถูกเมิน นางริจะเลือกยืนซื้อปลาสดใหม่ว่ายน้ำอยู่ในกะละมังคล่องแคล่วเนื้อตัวไม่มีบาดแผลให้เสียรส ขนาดลำตัวต้องใหญ่เบิ่มอย่างน้อยเท่าแขนเด็กอายุ6 ขวบ เมื่อตกลงใจว่าจะซื้อตัวไหนก็จะกำชับแม่ค้าว่า ทุบหัวมันแค่ให้มึนๆว่ายไม่ไหวแล้วก็เจาะคอร้อยเชือกพอหิ้วได้ สั่งอย่างนั้นก่อนจะใส่ปลาในถุงพลาสติกก็เพื่อให้ปลาไม่ตาย ทนทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะถึงครัว ขึ้นเขียงในครัวแล้วนั่นแหละปลาเจ้ากรรมถึงจะถึงฆาตโดนแล่เนื้อทั้งๆที่มันยังมีลมหายใจ เพราะยายริเชื่อตามลัทธิกินอาหารพิเศษของชาวจีนโพ้นทะเล ว่าเนื้อปลาเป็นๆเท่านั้นรสชาติถึงจะหวานนุ่มละมุน ปลาตายแล้วเนื้อจะแข็งเพราะเซนชีวิตยุติการทำงาน เหมือนว่าแล่เนื้อออกจากร่างของมันแล้วเซนยังมีชีวิตอยู่หรืออะไรทำนองนั้นน่ะ สรุปว่ายายริซื้อปลาและจัดการกับปลาทุกตัวเช่นว่านี้นานกว่า20 ปี ประเมินแค่วันละตัวจะเท่ากับค่าปลาอย่างโหดๆไปแล้วก็ร่วม 20,000 ตัว ถ้าจับปลาทั้งหมดมากองรวมกันอาจจะต้องใช้รถบรรทุก10 ล้อถึง2 คันถึงจะขนปลาไปจากบ้านยายริได้ครบทุกตัว นอกจากเป็นแม่บ้านตัวยง ยายริยังมีนโยบายหาเงินเข้าบ้านโดยการตั้งวงไพ่ แล้วก็เก็บค่าตงจากขาไพ่ วงไพ่เช่นนี้ เป็นไพ่ตอง ที่คนรุ่นเก่าเขาชอบเล่นและสามารถนั่งเล่นได้วันละ10 กว่าชั่วโมงขึ้นไปทุกวัน โดยไม่มีคนแก่คนเฒ่าคนไหนตายคาวงไพ่สักรายเดียว พอเก็บค่าตงแล้ว เจ้าของบ้านก็จะต้องตอบแทนขาไพ่โดยการเลี้ยงอาหารกลางวันและอาหารค่ำรวม2 มื้อ ส่วนมื้อเช้าในบ้านใครบ้านมันหากินกันเองพวกขาไพ่ซึ่งแวะเวียนมาเล่นไพ่วันหนึ่ง 7-8 คนเนี่ย โปรดปรานอาหารที่ทำจากปลามากหรือต่อให้ไม่โปรดสักเท่าไหร่ก็ต้องทำเป็นโปรด ด้วยว่าปลาเป็นของแพงต้องครอบครัวอย่างยายริเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์กินปลาทุกวัน ยายริก็เลยต้องซื้อปลาวันละหลายตัวเสมอเพื่อปรุงเป็นกับข้าวนานาชนิด เช่นแกงส้มปลาช่อนปลากระพงเจียนปลาจระเม็ดทอดกระเทียมพริกไทยเป็นต้น บ้านอื่นทำอย่างเดียวกับบ้านยายริไม่ไหวด้วยเหตุนี้ยายริแห่งเดียวเท่านั้นที่ขาไพ่ยอมให้ตั้งบ่อนเถื่อน เพื่อเล่นไพ่ตองกันในหมู่แม่บ้านที่ชอบกัน ปีที่ยายริอายุ50เศษวงไพ่ตองมีแขกขาจรมาเป็นสมาชิกใหม่อีก2 ราย คือนางชุ่มกับนางจิ๋วที่เรียกว่านางเนื่องจากนางสองคนนี้เป็นกระเทย ชื่อนายบุญชุ่มกับนายจิ๋ว กระเทยทั้งสองในนิสัยใจคอดีใช้ได้ชอบพูดตลกเฮฮาสองแง่สองง่ามตามประสากระเทยทั้งหลายแหละ ขาไพ่อาวุโสทั้งหญิงชายก็ไม่รังเกียจที่จะเล่นไพ่กับนางชุ่มและนางจิ๋ว แต่ว่าคู่ควงของสองกระเทยเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายที่ชื่นชอบไม้ป่าเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่กระเทยหากแต่เป็นอดีตโจร500เคยปล้นสะดมชาวบ้านร้านตลาด ต่อมาโดนตำรวจล้อมจับ ครั้นขึ้นศาลเข้าคุกติดตารางหลายปี ก็เลยติดใจกับการมีอะไรกับกระเทยในคุก ออกมาจากคุกแล้วก็วิถีชีวิตโคจรมาเจอกันนางชุ่มนางจิ๋วก็เกิดชื่นชอบในกันและกันก็อยู่อาศัยในบ้านรวมกัน4คนผัวเมีย พวกอดีตโจร นี่ชื่อเสียงเรียงนามอะไรจำไม่ได้ เรียกมันว่านายเหี้ยมกับนายโหดก็แล้วกัน ดาวร้ายนี่เข้าคุกหลายปีแต่ไม่จะหลาบจำ ได้รับอิสรภาพมาอยู่กินกับสองกระเทยแล้ว รายได้ทุกบาททุกสตังค์มาจากงานทุจริตทั้งสิ้น เช่นรับจ้างเป็นนักเลงคุมซ่องย่านนนทบุรี ยามว่างตอนกลางวันที่ซ่องไม่มีนักเที่ยวแวะเวียนไป นายเหี้ยมกับนายโหดก็จะแยกกันหากินทางปีนบ้านเข้าไปลักทรัพย์สิน เลือกเฉพาะบ้านคนไม่รวย ถึงแม้จะมีรายได้น้อยหน่อยแต่ไม่บานปลายด้วยว่าเจ้าทรัพย์แจ้งความแล้ว ตำรวจก็คร้านที่จะตามหาตัวคนร้ายเพราะว่าไอ้ของหายไปเนี่ยมันเพียงเล็กน้อย มูลค่าเป็นพันบาทเท่านั้นไม่เหมือนบุกโจรกรรมบ้านคนรวย ซึ่งเจ้าทรัพย์หลายรายใจถึงพอถูกโจรกรรมเป็นเงินเรือนล้าน ก็กล้าทุ่มแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้ที่จับกุมคนร้ายสำเร็จ ผู้มีหน้าที่ก็เลยคึกคักกระตือรือร้นอยากจะจับให้ได้โดยเร็วที่สุด เรื่องแบบนี้มันเป็นสินน้ำใจไม่ใช่ติดสินบนเจ้าหน้าที่เมื่อปฏิบัติงานลุล่วงตามประสงค์ของเจ้าทรัพย์ถ้าเจ้าทรัพย์จะแสดงความดีใจมอบสินน้ำใจให้บ้างก็ถูกต้องไม่ผิดแต่ประการใด ปกติในวันหยุดของสองดาวร้ายเนี่ยพวกมันจะซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมานั่งล้อมวงกินกันกับสองกระเทย แบ่งเงินทองให้สองกระเทยไว้เล่นไพ่พอสมควร สองกระเทยก็พูดคุยประจ๋อประแจ๋ให้สองดาวร้ายบันเทิงใจ คุยตลกสองแง่สองง่ามตามประสาของเขาเป็นต้น คราวหนึ่งสองกระเทยเล่าเรื่องที่ตนนึกว่าสนุกในวงให้สองโจรฟัง ตอนหนึ่งก็เล่าว่ายายรินี่ฐานะดีมากสามารถซื้อปลาน้ำจืดกับปลาทะเลเป็นอาหารได้ทุกมื้อ การตั้งบ่อนไพ่ตองก็ทำรายได้ให้เดือนละไม่ใช่น้อย เรียกว่ามากกว่าเงินเดือนผัวหลายเท่า คนในครอบครัวนี้ก็เลยมีปัญญาซื้อทองใส่กันเหลืองอาราม การเล่าสู่กันฟังเพื่อประจบประแจงผัวโจรนี่กลายเป็นการกระตุ้นไอเดียของสองโจร ให้พุ่งเป้าหมายไปที่บ้านของยายริ ด้วยว่าคนอย่างยายรินี่ไม่รวยเกินไปแต่ก็ไม่จนเกินไปอีกทั้งมีธุรกิจส่วนตัวตั้งบ่อนไพ่ตองขึ้นเองไม่ใช่บ่อนตีตั๋ว จ่ายเงินให้คนของรัฐอย่างถูกกฎหมายถ้าบ้านยายริถูกโจรกรรมก็คงไม่สะดวกในการดึงตำรวจเข้ามาตรวจสถานที่เกิดเหตุ เดี๋ยวสอบปากคำไปไปมามาจะกลายเป็นจับโจรยังไม่สำเร็จขอจับเจ้าของบ่อนซะก่อนจะดีกว่า นายเหี้ยมกับนายโหดก็เลยไต่ถามรายละเอียดทุกอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับบ้านของยายริ สองกระเทยก็ไม่ทันเฉลียวใจเมื่อผัวถามก็ตอบไปตามที่ตนรู้ กลางดึกคืนนั้นหลังจากขาไพ่อำลากลับบ้านไปตอนสองยามแล้ว ยายริกับเด็กๆในบ้านกำลังเช็ดถูทำความสะอาดห้องเล่นไพ่ ขณะเก็บถ้วยจานชามไปล้างอยู่ๆก็มีบุรุษลึกลับสองคนปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ทั้งสองมีผ้าเช็ดหน้าปิดบังโฉมหน้าโผล่แต่ลูกตากับหน้าผาก สวมใส่เสื้อผ้าสีดำๆลักษณะบ่งให้รู้ทันทีว่ามันคือโจร ในมือสองโจรมีอาวุธมีดสั้นคมกริบคนละเล่ม โจรร่างสูงก็ตวาดเบาๆพอได้ยินทั่วกันว่าอย่าร้องเอะอะเป็นอันขาดนะใครส่งเสียงดังให้ข้าได้ยินแม้แต่นิดเดียวตาย ทุกคนในบ้านตกใจสุดขีดยิ่งกว่าโดนผีหลอกเพราะผีหลอกยังวิ่งหนีเอาตัวรอดได้แต่ว่าโจรปล้นเนี่ยใครก็ไม่กล้าวิ่งต่อหน้ามัน โจรร่างกำยำมีกระเป๋าหนีบติดมือมาด้วยมันสั่งให้ทุกคนถอดของมีค่าใส่ลงในกระเป๋า ทุกคนก็ยอมทำตามมือไม้สั่น ครั้นได้เครื่องประดับแล้วโจรร้ายร่างสูงก็ตวาดสั่งยายริให้ไขตู้เซฟมันจะเก็บกวาดสมบัติในตู้เซฟให้หมดถึงจะพอใจ คราวนี้ยายริกล้าขัดขืนเพราะว่าสมบัติในตู้เซฟสำคัญกับชีวิตอย่างใหญ่หลวง มีทั้งโฉนดที่ดินเงินสดก้อนใหญ่แล้วก็แหวนเพชรมรดกต้นตระกูลหลายวง รวมทั้งพระเครื่องของผัวองค์สำคัญสำคัญสมเด็จวัดระฆังพระรอดลำพูนเป็นต้น ขณะนั้นกุญแจเซฟอยู่ในที่ลึกลับถ้าไม่รู้มาก่อนว่าอยู่ตรงไหนต่อให้รื้อบ้านหาก็ไม่มีวันเจอ ยายริยอมตายก็ไม่ยอมบอกที่ซ่อนกุญแจตู้เซฟ โจรร่างสูงมันขัดเคืองขึ้นมาเต็มกลั้นจะฆ่าเสียก็คงไม่มีโอกาสรู้ที่ซ่อนกุญแจ มันก็ใช้วิธีทารุณ คว้าคอยายริโยนเข่าที่หน้าท้องสุดแรงเกิดทีเดียวยายริลงไปนอนจุกอ้าปากพะงาบพะงาบเหมือนจะตาย แต่ยังไงยังไงก็ปิดปากสนิทไม่บอกที่ซ่อน ไอ้โจรมันก็โหดสมกับความเป็นโจรไอ้ตัวสูงเนี่ยใช้มีดกรีดตามร่างกายยายริทีละแผล เพื่อจะเค้นเอาความจริงให้จงได้ยายริจะร้องก็ร้องไม่ออกเพราะโจรร่างกำยำมันเอามืออุดปากไว้ ลูกเด็กเล็กแดงและผัวยายริเห็นเลือดไหลแทบจะนองไปทั้งตัวต่างคนต่างก็กลัวตายจนฉี่ราด ยายริเกือบจะตายไปจริงๆถ้าไม่บังเอิญมีขาไพ่สองคนลืมกุญแจบ้านไว้ ตอนนั้นหน้าบ้านยายริยังเปิดประตูทิ้งค้างอยู่ขาไพ่ทั้งสองเดินเลยเข้ามาในบ้านแบบคนกันเอง ก็เลยทันเห็นยายริโดนเชือดเลือดสาดทีแรกขาไพ่ตกใจแทบช็อก ครั้นได้สติก็รีบวิ่งออกไปตะโกนอยู่ที่ถนนหน้าบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วยยายริถูกปล้นจ้าช่วยด้วย เสียงตะโกนได้ยินไปถึงป้อมยามตำรวจ ตำรวจสองนายที่ป้อมก็เลยวิ่งมา มาที่บ้านเยริแต่ว่าสองโจรมันเพ่นหายลับไปกับความมืดตั้งแต่เสียงตะโกนดังขึ้นแล้ว เป็นอันว่าเยริรอดตายอย่างเฉียดฉิวข้าวของทองหยองโดนปล้นหลายเส้นสมัยนั้นทองหนักบาทละ 1,600 บาทถูกโจรปล้นไปกว่า10 บาท เป็นเงินก็ร่วม 20,000 แล้วตอนนั้น แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับเยริต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แผลถูกเชือดภายนอกเนี่ยรักษาหายภายใน10 กว่าวัน แต่แผลภายในนี่ร้ายแรงมากด้วยว่าเยริเนี่ยอายุมากแล้ว การโดนโจรโยนเข่าเข้าที่ท้องอย่างจังทำให้กระเพาะแตกเลือดตกใน ต้องผ่าตัดเย็บแผลเป็นการใหญ่เนื่องจากหมอต้องผ่าหน้าท้องก่อนถึงจะจัดการกับอวัยวะภายในได้ ครั้นทำแผลแล้ว การจะให้แผลที่กระเพาะหายดีดังเดิมก็ใช้เวลานานเป็นปีๆ จนเยริที่เคยอ้วนท้วนสมบูรณ์ผอมกระร่องทันตาเห็นเพราะหมอให้กินแต่อาหารนิ่มๆเช่นโจ๊กเท่านั้น สมัยนั้นครอบครัวของคุณบุญชัยผู้เล่าเรื่องนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านเยริ ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็เคยเป็นขาไพ่อย่างเหนียวแน่น ทุกคนรู้ว่าเยรินี่เคยฆ่าปลาอย่างพิสดาร ตามลัทธิชาวจีนพ้นทะเลอย่างไร ก็พูดถึงแก ลับหลังว่าสงสัยกรรมจะตามสนองตอนเยริแก่เฒ่า เพราะว่าแกเคยเชือดเนื้อปลาทั้งที่มันยังเป็นๆเพียงเพื่อจะได้รสหวานนุ่มจากเนื้อปลา ตอนโดนโจรปล้นแกก็เลยถูกมันเชือดเนื้อเถือหนังเหมือนปลาที่แกเคยเชือด ครั้นเชือดแล้วก็กินเข้าไปเป็นพันๆหมื่นๆตัว กรรมเขาก็เลยทวงหนี้เอากับกระเพาะของแกคนเดียว ทั้งนี้เพราะโจรไม่ได้เล่นงานคนในบ้านเยริเลยจ้องทำร้ายแกเท่านั้นโดยไม่นึกสมเพชความแก่ชราของแกแม้แต่สักนิดเดียว ต่อมาเจ้าสองกระเทยก็สารภาพว่าโจรที่ปล้นบ้านเยริเป็นใครมาจากไหน ที่กล้าสารภาพก็เนื่องจากสองโจรเจอกระเทยคู่ใหม่ที่ไฉไลกว่า นางชุ่มกับนางจิ๋วก็เลยทิ้งสองกระเทยเก่าไปอยู่กับสองกระเทยใหม่ ลงท้ายสองโจรก็ถูกรวบตัวเพราะความเจ็บใจของคู่ขาคู่เดิมนั่นแหละครับ